สวัสดีครับคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมซีจากช่อง DAYXEZ วันนี้เรา กลับมากับไอ้ Counter Side อีกแล้วนะครับหลังจากที่ผมทิ้งช่องทิ้งเกมนี้ทิ้งการทำคลิปไปค่อนข้างนาน นะครับมันเรื่องด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นความขี้เกียจนะครับเวลาไม่พอบ้างไงผมก็ต้องขอโทษทุกคนนะที่นี้เลยนะครับ แล้วทำไมวันนี้ผมถึงแบบจู่กลับมาทำคลิปแน่นอนครับมันต้องมีที่มา ที่มาของคลิปนี้นะครับคืออีเวนต์หนึ่งปีของ Counter Side นั่นเองโดยอีเวนต์นี้นะครับจะแจกตั๋วเลือกนะครับตัวเวกสองตัวนั่นก็คือเอฮิลเดและเอมินานะครับ มันจะแจกสองตัวนี้นะครับตอนที่เราล็อกอินครบสิบห้าวัน ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมมาทำคลิปนี้เนี่ยเพราะว่าผมเห็นในกลุ่มนะครับ มีโพสต์ถามเรื่องเลือกตัวไหนดีนะครับผมไม่มีทั้งคู่ผมเลือกตัวไหนดีครับ มีโพสต์นี้เยอะมากๆนะครับแล้วแต่ละโพสต์เนี่ยคำตอบมันไม่เหมือนกันแต่ละคอมเมนต์คำตอบไม่เหมือนกันมันหาข้อสรุปไม่ได้สักทีคนที่ถามก็งงคนตอบก็เถียงกันนะครับคลิปนี้เลยผมจะมาแบบทำ แบบ แนวทางให้นะครับสำหรับแต่ละคนนะครับว่าใครจะเลือกตัวอะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่านี่จะเป็นความคิดของผมเพียงคนเดียวนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ หลายอ่าแต่ละคนเนี่ยสามารถคิดต่างกันได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ต้องบอกอีกเรื่องนึงก็คือผมมีสองตัวนี้นะครับร้อยสิบทั้งคู่นะครับเคยใช้งานมาแล้วเคยผ่าน meta ผมเล่นตั้งแต่เกมเปิดนะครับรู้จักไอ้สองตัวนี้มาค่อนข้างพอสมควรนะครับก็คิดว่าน่าจะพอให้คำแนะนำคุณผู้ชมได้ระดับหนึ่ง อย่างแรกนะครับเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างผมขอเริ่มจากฮิลเด้ก่อนละกันนะครับฮิลเด้นะครับเป็นแทงที่โคตรถึกนะครับถึกมากๆนะครับถึกในระดับที่ว่าช่วง meta มันเข้าใหม่ๆเนี่ยมันไม่มีตัวละลายมันก็อยู่อย่างนั้นแหละครับลงรอบเดียวทั้งเกมแล้วก็ปล่อยตัวหลังมันตีแบบ skill splash โดนกันอะไรเงี้ย มันเป็นตัวที่ถึกมากๆนะครับจนแบบทุกคน ไม่เชิงทุกคนสิเอ่อหลายๆคนนะครับตั้งฉายาให้ฮิลเด้ว่าตู้เย็นนะครับก็คืออยู่อย่างนั้นแหละคือมีหน้าที่แค่ยืนนิ่งๆ เอาหน้ากระแทกพื้นตึบๆๆสร้างพื้นที่ให้เพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ฮิลเด้เนี่ยจะเป็น Defender ที่ถือว่าถ้าเทียบกับ Awake Defender ตอนนี้ผมคิดว่าเรื่องความถึกอย่างเดียวนะน่าจะเป็นตัวที่ถึกที่สุดนะครับในตัวทั้งหมดแล้วอันนี้คือผมใส่ของก็ค่อนข้าง full นะมีเลือดอยู่ที่แสนหนึ่งนะครับแล้วก็ป้องกันอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ซึ่งถือว่าเป็น stat ของตัวแท้งนะครับที่สูงแบบสูงเวอร์เลยนะครับ มันก็เป็นตู้เย็นอย่างที่ทุกคนเรียกกันจริงๆนะครับก็คือทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากการยืนให้เพื่อนนะครับเป็นกำแพง อันใหญ่ๆตั้งไว้กันเพื่อนอะไรประมาณนี้ นะครับส่วนมีนาเป็น striker นะครับที่ตอนลงแล้วเนี่ยจะสไลด์นะครับไปจากจุดที่ลงนิดนึงนะครับเป็นตัวที่ใช้ได้หลากหลายนะครับล้วงหรือแบบ ปาไปตัวแรกอะไรอย่างนี้เป็นทีมรับทำได้หลายอย่างกว่า ฮิลเด้นะครับถ้าเทียบเรื่องความสามารถของตัวนางนะครับฮิลเด้ก็ถึก barrier ถึก barrier มีนาก็ ใบ เอ่อ Perfect Eva เพิ่ม Attack Speed ทำได้ก็ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ ตัวของมีนาเนี่ยก็หน้าที่หลักๆนะครับ ในทีมก็จะเป็นบางคนก็จะเล่นเป็นตัว bait นะครับ ก็คือลงทีมเล่นหน้าบ้านล่อเขาเยอะๆเขาโถมมาก็ปาด ตีตัวหลังตายอะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็เล่นเป็นทีมรัดนะครับ เริ่มมาก็ปามีนาไปเลย เริ่มต้นด้วยคอสามกับมีนาหนึ่งตัวนะครับ อะไรประมาณนี้แล้วแต่คนเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือหน้าที่ใน PvP นะครับ ต่อมาเราพูดถึง PvE กันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจากฮิลเด้ก่อนเหมือนเดิม ฮิลเด้นะครับใน PvE ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ตัวชนเหมือนเดิมครับ เป็นตู้เย็นยืนกันให้เพื่อน เหมือนเดิมไม่มีอะไร damage ไม่มี debuff ไม่มี buff ไม่มีนะครับ มีนาใน PvE จะเป็น ตัวที่ตี Ranger ได้โกงมากๆนะครับ หรือตีพวก Ranger หรือ No Class นะครับ ดีไม่ดีเอาไปตี Defender ด้วยยังได้เลยนะครับ อย่างเช่นสมัยก่อนนี้นะครับ ตอน Danger Close ที่ไม่มี debuff เนี่ย มีนาถูกใช้แทบทุก season เลยนะครับ ใน Moderator Type B นะครับ หรือไอตัวแมงมุมที่เป็นสีเหลืองอะ่ะ คือยังไงก็ต้องใช้ครับ มีนาแม่งโคตรแรงเลยตอนนั้นแบบเอาดาบเคาะเอาดาบเคาะดาบเคาะอะไรอย่างนี้ แต่เนื่องด้วย Danger Close มันปรับมาใหม่แล้วนะครับ มี debuff ให้เรากดถูกไหมและ debuff ที่แบบได้เปอร์เซ็นต์เยอะมากๆก็คือลด stat ตัว Awake นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เลยไม่ได้เห็นมีนาใน Danger Close แล้วนะครับ ใน PvE อื่นๆก็ยังแรงอยู่ดีนะครับ เจอตัวอะไรก็เอาไปตีเอาไปตี ถ้าถ้าจะตายก็แบบเปลี่ยนของไปใส่ full tank มันก็ยังแรงอยู่ดีนะครับ ตัวมันเป็นตัวที่แรงมากๆ และทีนี้ มาพูดถึงแง่ของการเลือกบ้างดีกว่าว่าถ้าสองตัวเนี้ยคุณเอาพูดถึงมือใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ แบบผมเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้เลยครับ มาเล่นตอนหนึ่งปีเนี่ย ผมเลือกตัวอะไรดีครับฮิลเด้กับมีนาแต่หลายคนคงจะถามคำถามนี้เนาะ สำหรับผมนะ ส่วนตัวผมแนะนำให้คุณเลือกมีนาครับ ให้คุณเลือกมีนามา คือตัวมันอะ เดี๋ยวกดเล่นให้ดูเผื่อบางคนแบบยังไม่รู้ skill เนาะเพิ่งมาเล่นอะไรอย่างนี้ คือมีนาเนี่ย สมมติว่าผมลากลงตรงนี้ถูกปะคือตัวมันจะไม่ลงนี่นะ มันสไลด์เห็นปะคือผมลากลงที่ตรงนี้ แต่ตัวมันสไลด์มาอีกนิดนึง เห็นปะครับ คือตัวมันไม่ได้ลงแบบอยู่กับที่ มันจะสไลด์ออกมานิดนึงนะครับ และไอ้ตรงนิดนึงตรงเนี้ย <laughs> คือ บางด่านอ่ะมันใช้ได้ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shadow Hall Speed Run นะครับ ปล่อยไปเลยตัวบอสอะวิ่งเข้าบ้านเราไปนะครับ เราก็ไปตียานมันอะไรเนี้ยมันง่ายนะครับ หรือแบบบางด่านที่มีตัวชนโคตรๆหนาอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยมันไว้นั่นแหละครับ ตัวชนเอามีนาสไลด์ไปตีบ้านอะไรเงี้ย บางทีไอมันก็โง่ครับ เดินกลับก็มีแล้วแต่รอบแล้วแต่คนเล่นนะครับ แล้วถามว่าอ่ะแล้วฮิลเด้ไม่ดีตรงไหนอ่ะ ผมเริ่มเล่นใหม่แบบตัวแท้งผมตายง่ายมากเลยครับ ฮิลเด้เอามาแท้งให้ทีมไม่ดีกว่าหรอสำหรับผู้เล่นใหม่ ฮิลเด้ก็ดีครับ มันเป็นตัวที่ง่ายอ่ะ คือ คุณไม่ต้องคิดอะไรบางด่านคุณเอาฮิลเด้แล้วก็spam ดี พี เอส อีกสักห้าหกตัวอะไรเงี้ยเอาไปตีปัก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 ฮิลเด้ก็ยืนอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่ตายสักทีอะไรอย่างงี้ถ้าไม่เจอ Ranger ลุมยิง ก็ไม่เป็นไรก็ยืนชิวๆ ผู้เล่นใหม่ก็มีฮิลเด้ไว้มันก็ง่ายครับ แต่ผมจะบอกว่าไอ role การ tank damage เนี่ย ส่วนมากส่วนมากแล้วนะใน PvP อ่ะเราไม่ค่อยใช้กันครับ Defender อะ ถามว่าทำไมเราไม่ใช้ Defender หนึ่งเลย คือตัวมันได้แค่ยืน มันแท้งอย่างเดียว ส่วนมากเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า off tank หรือ striker แทน อย่างเช่นชิฟุยุ หรือว่าเอเทโรซาลีอาร์มชิยุนยูนาก็อาจจะมีบ้างนะครับ คือเราจะใช้ off tank มากกว่าแทงนะครับในเกมนี้ฮิลเด้ก็เป็นตัวแท้งจ๋าๆถูกไหม ซึ่งผมพูดไปเมื่อกี้ว่าเราไม่ค่อยใช้แท้งเราใช้ off tank กัน นางก็แบบคือเล่นนางมันผ่านด่านได้ไหมมันก็ผ่านได้ครับ แต่แบบ เราจะใช้ตัวแท้งไปทำไมในเมื่อเราสามารถเปลี่ยนไปเป็น ตัว striker ที่ไม่ตายเหมือนกัน แถมเราได้ benefit จากตรงนี้เพิ่มด้วยเอเทโรซ่าอย่างเงี้ยครับ skill โคตรแรงชิยุนปัดหลอดฟ้ายูนาเผาเลือดชิฟยุมีลด defense แล้วก็มี stun ใบ skill อีก เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ defender เลยครับยกเว้นบางด่านที่แบบมี sniper อะไรเงี้ยเราอาจจะต้องปั้นตัวแทงสักตัวมา และสมมุติว่าเรายังต้องการแทงจริงๆ นายูวินก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ ตัวมันก็ไม่ได้กากใน PvE ตัวมันสามารถเล่นได้หลายอย่างมากด้วยค่าหลบของมันที่โคตรสูงเนี่ย คือบอสตีไม่โดน แล้ว miss ทีนี่ลด damage เยอะมากนะครับ สสมมุติแบบนายวินอะบางบางด่านอย่างไทแลนซอนเงี้ยมันแท้งดีกว่าฮิลเด้อีกนะ เออ คือแล้วนายวินมันไม่ได้เป็นใบเลือกไง คือแบบคุณเลือกตัวอื่นแล้วก็มากดนายวินทีหลังก็ได้ หรือแบบ ไม่พูดถึงตัวอเวกก็เนี่ยริยูมิเนี่ยก็แทงได้โอเวอร์โฟก็แทงได้ ตัวอะไรอีกเซราเฟลอย่างเงี้ยเซราเฟลคิงไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็แบบไอ้สามตัวเนี้ยมันก็แทงได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องใช้ฮิลเด้ก็ได้ครับ ในบางด่าน หรือแบบอย่าง raid บอสฟ้าอย่างเงี้ยบางทีมใส่ฮิลเด้มา เราก็ใส่ทหารโล่ไปแทงแทนฮิลเด้ได้อยู่ดี คือฮิลเด้มันมีตัวแทนเยอะมาก ถ้าถามว่าอ้าวแต่ผมมีตัวแท้งนะผมไม่มีของแท้งใส่ทำไง ก็รีครับ คุณต้องรีครับ เกมนี้เนี่ยบางคนแบบเริ่มเล่นมาโอ้โห คนนี้แม่งแบบโคตรเท่เลยว่ะ มี cooldown แบบเจ็ดสิบสอง full เดี๋ยวเราทำเจ็ดสิบสองก่อน คุณคิดผิดแล้ว คือคุณอะต้องทำเซตแท้งให้มันพอเล่นได้ก่อนครับ เซตแท้งที่พอเล่นได้คือกาวเลสสี่สิบสี่จุดแปดและ crit rate สามสิบห้า คุณมีอย่างนี้ คุณมีสองออฟลองเนี้ย คุณเล่นได้แล้วครับเซตแท้งออฟไอหลักเนี่ย ไม่ต้องมีก็ได้ครับ คือขอแค่คุณมีออฟลองแค่นั้นนะคุณถึกเลย คุณเอาไปชนด่านได้แล้ว ต่อมาสิ่งที่คุณขาดอะคือ damage ครับ เพราะเกมเนี้ยเวลาผ่านอะไรมันนับเป็นเวลา ตัวแท้งคุณยืนไหวก็พอแค่ไหวก็พอแล้วไม่ต้องแบบถึกแบบโอ้โหเฮียบอสแม่งตีมานาทีนะเลือดยังเพิ่งถึงครึ่งหลอดไม่ต้อง คุณไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเลยครับ คุณแค่ทำให้แบบตัวแท้งแบบปิ่มๆหรือตายไปเลยก็ได้บางด่านอะแล้วก็แบบเอา damage คุณยัดให้บอสมันตายแค่นั้นเอง ผมก็เลยแนะนำให้คุณเลือกยูมินามานะครับ หรือว่าถ้าคุณอยากเล่นสบายจริงๆแบบโอ้โหผมแบบแบบมีนามันเลอะเทอะว่ะต้องแบบคิดนู่นนี่นั่นก่อนจะลงตัวทีมมันแบบซับนู่นนี่นั่นยุ่งยากคุณก็เลือกฮิวเด้มาครับ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเกมนี้ หรือถ้าแบบคุณอวยก็อาจจะไม่ได้มาดูคลิปนี้ถึงตอนนี้นะ ถ้าอวยก็อาจจะเลือกไปแล้วอะไรวันนี้ แต่โดยผลรวมนะครับ ถ้าคุณอยากได้เกม progress อยากผ่านคอนเทนต์ไวๆยังไงผมก็แนะนำให้เลือกยูมินามา แบบยูมินา only ยูมินาเลย คือไม่มีเหตุผลอื่นเลยที่คุณควรจะไปเลือกฮิวเด้ เอ้ย ผมลืมพูดเรื่องนี้ไปครับ พูด ในได้ห้าสิบ
수호령께서
บางคนอาจจะคิดว่าเออฮิวเด้มัน auto dive ได้นะคุณ
대박 좋다고 속삭여 주셨습 니 다.
ถ้าผมแบบเล่นมาแล้วผมไม่มีเวโลเงี้ย ผมก็เอาฮิวเด้ไป auto dive ดิ มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนี่ครับฮิวเด้ auto dive แม่งโคตร อาร์ เอ็น จี เลยคุณเชื่อผมปะ คือฮิวเด้โดนผลักมาแบบผลักแบบปึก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 มามากองอยู่ตรงตัว sup ตัว sup คุณตายหมดคุณก็เจ๊งอยู่ดีอะ แล้วถามว่าอ่ะก็ผมก็แค่เล่นใหม่หลายๆรอบเพื่ออะไรในเมื่อคุณสามารถกดเจคกดแค่เจคเอาเวกใส่ของโคเปียมอะเจคฟูตีไวอะลงได้ห้าสิบมันก็ผ่านครับ พูดจริง คือคุณสามารถไปกดเจคตัวที่มันดีกว่าฮิวเด้ทุกอย่าง สร้างพื้นที่ให้เพื่อนถี่กว่ามี barrier เยอะแล้วก็แบบ anti-mech ด้วย มันดีกว่าฮิวเด้แทบทุกอย่างเลย แล้วตอนนี้ก็มีฮอริซอนด้วยที่เป็น Battle Pass ที่เข้ามาฮอริซอนนี่ก็ดีกว่าฮิวเด้ครับ มันเป็นตัวสร้างพื้นที่เหมือนฮิวเด้แบบฟาดปอกฟาดปอกฮิวเด้นี่ต้องรอหลอดฟ้าใช่ปะเพื่อที่แบบเอาโล่กระแทกพื้นแล้วก็ดันศัตรูไปเพื่อให้พื้นที่ของฝั่งเรามีเยอะขึ้นแต่แบบฮอริซอนไม่ต้องครับเลือดขึ้นหลอดปุ๊บมันฟาดปึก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 ตัวชนก็กระเด็นเรื่อยๆแล้วประมาณนั้นครับ นั่นก็เป็นสาเหตุที่ผมคิดว่ามีนาแม่งมากกว่าฮิวเด้ไม่ว่ายังไงก็ควรเลือกมีนามาสำหรับคนที่อยากได้เกม progress ถ้าใครที่มีความเห็นต่างเนี่ยผมแบบรบกวนคอมเมนต์มาในในวิดีโอนี้หน่อยนะครับเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าในมุมมองคนที่บอกแนะนำให้เลือกฮิวเด้เนี่ยทำไมถึงแนะนำให้เลือกตัวนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าชอบก็ผมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่เล่นใหม่ด้วยนะครับ แบบไปบอกเพื่อนเฮ้ยเกมนี้ครบปีนึงแล้วอะไรเงี้ยมาลองเล่นไหมแจกเอาไว้ฟรีด้วยนะนู่นนี่นั่น ก็สมมติรบกวนส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนคุณด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้คลิปนี้ผมน่าจะลงแบบ no edit นะครับผมขอโทษด้วยผมขี้เกียจนะครับผมผิดเองแหละอืม ก็ ขอตัวลาไปก่อน กด sub ให้ผมด้วยครับ กดไลค์ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ